ภาพของนักบินสุดเท่ในชุด G-Suit การดวลความเร็วบนฟ้าด้วยเครื่องบิน F-14 Tomcat หรือมิตรภาพลูกผู้ชาย นี่คือภาพจำของ Top Gun ที่คนทั้งโลกรู้จักผ่านแผ่นฟิล์ม ภาพจำเหล่านี้ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า โรงเรียนนักบินรบที่ทั้งเก่ง เท่ และบ้าระห่ำแบบในหนัง มีอยู่จริงหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบให้ครับ Top Gun มีอยู่จริง แต่ชื่ออย่างเป็นทางการของมันคือ United States Navy Strike Fighter Tactics Instructor Program หรือเรียกสั้นๆว่า SFTI แต่มันไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นจากความสำเร็จหรือความเท่แบบในหนังเลย ตรงกันข้าม เรื่องจริงของโรงเรียนแห่งนี้มันเริ่มต้นขึ้นจากวิกฤตการณ์ ความพ่ายแพ้ และความอับอาย ที่เกือบทำให้กองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกต้องเสียหน้าในสงครามเวียดนาม และในช่วงแรกของโรงเรียนแห่งนี้ก็เหมือนส่วนเกินที่ไม่มีใครต้องการ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามใน Top Gun จากส่วนเกินสู่หนึ่งในโรงเรียนนักบินรบที่ดีที่สุดในโลก เพื่อจะเข้าใจว่าทำไม TopGun ถึงเกิดขึ้น เราต้องย้อนกลับไปในยุค 1960 บนสมรภูมิเวียดนาม ที่นั่นกองทัพเรือสหรัฐกำลังเจอกับความจริงที่น่าตกใจ สถิติที่เขาใช้วัดกันจริง ๆ จัง ๆ ก็คือ อัตราส่วนการสังหารหรือ Kill Ratio พูดง่ายๆก็คือ เรายิงข้าศึกตกกี่ลำ ต่อการสูญเสียเครื่องบินฝ่ายตนเองหนึ่งลำ ในสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพเรือสหรัฐเคยทำสถิติไว้สูงถึง 14 ต่อ 1 แต่ในเวียดนาม อัตราส่วนนี้กลับดิ่งลงเหว เหลือแค่ประมาณ 2.5 ต่อ 1 เท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าอับอาย และยอมรับไม่ได้เลยสำหรับกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอเมริกา คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเครื่องบิน F4 Phantom II ที่แสนจะล้ำสมัย ถึงโดนเครื่องบิน MiG-17 ของเวียดนามเหนือที่ดูเก่ากว่า สอยร่วงได้เป็นว่าเล่น คำตอบมันซับซ้อนกว่าที่คิด เรื่องแรกเลยคือ ความเชื่อของกองทัพในตอนนั้นครับ พวกเขาเชื่อว่า ยุคของการต่อสู้ระยะประชิด หรือ dogfight มันจบลงแล้ว อนาคตคือการรบระยะไกลนอกสายตา ด้วยขีปนาวุธนำวิถี พวกเขาเชื่อมั่นในหลักการนี้มากถึงขั้นที่เครื่องบิน F4 Phantom II ในรุ่นแรก ๆ ถูกออกแบบมาโดยไม่มีปืนใหญ่ติดตั้งมาด้วยซ้ำ ปัญหาต่อมาคือเทคโนโลยีที่ไม่ได้ดั่งใจ ขีปนาวุธอย่าง M7 Sparrow และ M9 Sidewinder ที่ควรจะเป็นพระเอก กลับมีความแม่นยำโดยเฉลี่ยเพียงประมาณ 10-15%เท่านั้น ส่วนหนึ่งเพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตที่ใหญ่และช้า ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่มิกที่เล็กและคล่องตัวสูง และที่ซ้ำร้ายที่สุดก็คือ กฎการรบที่บังคับให้นักบินต้องบินเข้าไปใกล้ จนเห็นด้วยตาตัวเองว่าเป็นเครื่องบินข้าศึกจริง ก่อนถึงจะยิงได้ ซึ่งนั่นเป็นการลบข้อได้เปรียบเรื่องระยะยิงของมิสไซล์ไปจนหมด และบีบให้เครื่องบิน F4 ที่ใหญ่และไม่คล่องตัว ต้องเข้าไปสู้ในระยะประชิดที่ตัวเองเสียเปรียบ จากวิกฤตการณ์ทั้งหมดนี้ ในปี 1968 กองทัพเรือจึงสั่งให้มีการตรวจสอบครั้งใหญ่ ภารกิจนี้ตกเป็นของนาวาเอกแฟรงค์ เอาท์ชายผู้มีชื่อเสียงว่าตรงไปตรงมาและไม่เกรงกลัวใคร รายงานของเขาที่ต่อมารู้จักกันในชื่อ Out Report ไม่ได้โทษแค่เทคโนโลยี แต่ชี้เป้าไปที่ปัญหาทั้งระบบ และข้อเสนอแนะที่เป็นหัวใจของรายงานฉบับนั้นก็คือ กองทัพเรือต้องจัดตั้งโรงเรียนอาวุธขับไล่ขั้นสูงขึ้นมาโดยทันที เพื่อฟื้นฟูศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดที่สูญหายไป แม้ว่ารายงาน Out Report จะเป็นเหมือนใบสั่งให้กองทัพเรือต้องทำอะไรสักอย่าง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ความจริงคือแนวคิดที่จะกลับไปให้ความสำคัญกับการรบระยะประชิด มันสวนทางกับความเชื่อหลักของกองทัพเรือ ที่ทุ่มเงินมหาศาลไปกับเทคโนโลยีขีปนาวุธ การตั้งโรงเรียนสอน dogfight ขึ้นมา มันก็เหมือนการยอมรับซึ่งหน้าว่าไอ้ที่เราทำมาทั้งหมดมันผิดพลาด ซึ่งเป็นเรื่องที่คนใหญ่คนโตในกองทัพเรือหลายคนรับไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ TopGun จึงถือกำเนิดขึ้นในสถานะของส่วนเกินที่ไม่มีใครต้องการ โรงเรียนถูกก่อตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 3 มีนาคม 1969 ที่สถานีการบินทหารเรือมิรามา แต่กลับไม่ได้รับงบประมาณ ไม่มีเครื่องบินเป็นของตัวเอง และไม่มีแม้แต่ห้องทำงาน มันคือโปรแกรมที่ถูกสั่งให้เกิด แต่ไม่มีใครให้การสนับสนุน และเมื่อไม่มีใครให้การสนับสนุน พวกเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง นำโดยนาวาตรีแดนพีเดอร์เซนและทีมครูฝึกอีก 8 นาย หรือที่รู้จักกันในนาม The Original Nine สำนักงานสำคัญแรกของพวกเขาคือรถเทรลเลอร์เก่าๆ ที่ไปขโมยมาจากลานจอดรถของฝูงบินอื่น แล้วลากมาตั้งไว้โดยไม่มีแม้แต่ป้ายชื่อบอกว่าเป็นหน่วยงานอะไร มันเหมือนพวกเขาต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ตั้งแต่ศูนย์ นั่นรวมไปถึงหลักสูตรการสอนด้วย พวกเขาต้องออกสัมภาษณ์นักบินทุกคนที่รอดชีวิตกลับมาจากสงคราม ค้นคว้าเทปบันทึกการรบเพื่อทำความเข้าใจศัตรูอย่างที่ไม่มีใครทำมาก่อน มันไม่ใช่การสอนเท่านั้น แต่มันคือการวิจัยเพื่อสร้างตำราเล่มใหม่ขึ้นมาด้วยตัวเอง เมื่อโรงเรียนพร้อมแล้ว การคัดเลือกนักบินเข้าสู่สถาบันที่เป็นเหมือนส่วนเกินแห่งนี้ก็เริ่มต้นขึ้น แต่ที่นั่นไม่มีการเปิดรับสมัคร เพราะนักบินทุกคนต้องถูกเลือกเท่านั้น เป้าหมายของ TopGun ไม่ใช่การสร้างสุดยอดนักบินแค่คนเดียว แต่คือการสร้างครูฝึกที่จะกลับไปยกระดับคนทั้งฝูงบิน ดังนั้นผู้ที่ถูกเลือกเลยไม่ใช่แค่คนที่บินเก่งที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่มีทัศนคติที่พร้อมจะทิ้งอีโก้ไว้ข้างหลัง และมีคุณสมบัติสำคัญ 3 อย่างคือถ่อมตน เข้าถึงง่าย และน่าเชื่อถือ ด้วยเหตุนี้เอง ถ้าเป็นเรื่องจริง ตัวตนของนักบินแบบแมฟเวอริกที่หยิ่งผยองและชอบแหกกฎ จะเป็นคนประเภทแรกที่จะถูกคัดออก และบทพิสูจน์สุดท้ายของความน่าเชื่อถือนี้ ก็คือบททดสอบสุดโหดที่เรียกว่า Murder Board หรือคณะกรรมการสังหาร ที่นั่นนักเรียนจะต้องบรรยายหัวข้อทางยุทธวิธีที่ซับซ้อนที่สุด ให้กับคณะครูฝึกทั้งหมดฟัง โดยห้ามดูโน้ตแม้แต่ตัวเดียว พวกเขาจะถูกซักถามต่างๆ นานาลึกสุดหยั่ง เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเหล่านั้นได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นจริง ๆ ในการเรียนการสอนของ TopGun ไม่ใช่แค่การบินผาดโผน แต่มันคือการหลอมรวมระหว่างศาสตร์ และศิลป์ของการรบทางอากาศเข้าด้วยกัน การเรียนจะแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ 1. คือห้องเรียน นักบินจะถูกเจาะลึกทุกมิติของเครื่องบินตัวเอง ศักยภาพของอาวุธปล่อยในทุกเงื่อนไข หรือที่เรียกว่า ซองการยิง และที่สำคัญที่สุดคือ การศึกษาแท็กติกและเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามอย่างละเอียด เป้าหมายคือ พวกเขาต้องรู้จักข้าศึกดีกว่าที่ข้าศึกรู้จักตัวเอง ส่วนที่ 2 คือการบินจริง หรือที่เรียกว่า Hop นี่คือหัวใจของหลักสูตร มันจะเริ่มต้นจากการดวลตัวต่อตัวเพื่อฝึกทักษะพื้นฐานให้เฉียบคม ก่อนจะค่อยๆ เพิ่มความซับซ้อนขึ้นเป็น 2 ต่อ 1 2 ต่อ 2 และไปจนถึงสถานการณ์รบขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Large Force Employment ซึ่งมีเครื่องบินหลายสิบลำเข้าร่วม และส่วนสุดท้ายที่อาจจะสำคัญไม่ต่างกัน คือการซักถามหลังการบิน หรือ debrief ในห้องนั้นจะไม่มียศ ไม่มีตำแหน่ง มีแต่ความจริงที่โหดร้าย ครูฝึกจะเปิดเทปการบินและวิเคราะห์ทุกการตัดสินใจ ทุกการเคลื่อนไหวแบบวินาทีต่อวินาที ทุกความผิดพลาดจะถูกตีแผ่ออกมาอย่างไม่ไว้หน้า เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยบนฟ้าอาจหมายถึงชีวิต หลังจากการก่อตั้งท็อปกัน คำตอบปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในปี 1972 อัตราส่วนการสังหารของกองทัพเรือพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็น 12 ต่อ 1 แน่นอนว่าความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากหลายปัจจัย ทั้งการพัฒนาขีปนาวุธให้ดีขึ้น และการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีโดยรวม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การมีนักบินที่ผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นจาก TopGun คือหัวใจสำคัญของผลลัพธ์นี้ สิ่งที่พิสูจน์ความสำเร็จนี้ได้ชัดเจนที่สุดคือ เมื่อเปรียบเทียบกับกองทัพอากาศสหรัฐที่ใช้เครื่อง F4 เหมือนกัน แต่ยังไม่มีโรงเรียนแบบนี้ อัตราส่วนการสังหารของพวกเขายังคงอยู่ในระดับต่ำ ความแตกต่างนี้เองจึงทำให้กองทัพอากาศต้องสร้างโรงเรียนฝึกเป็นของตัวเองภายหลังในชื่อ Red Flag หลังจากสิ้นสุดสงครามเย็น TopGun ได้ย้ายจากมิรามาไปยังสถานีการบินทหารเรือฟอลลอนในเนวาดา และบทบาทของมันก็ได้วิวัฒนาการไปไกลกว่าจุดเริ่มต้นมาก จากที่เคยเน้นแค่การฟื้นฟูศิลปะการ dogfight เพียงอย่างเดียว ปัจจุบันภารกิจของ TopGun ได้ขยายใหญ่ขึ้น เพื่อครอบคลุมทุกมิติของการรบทางอากาศยุคใหม่ ตั้งแต่การรบนอกระยะสายตาด้วยขีปนาวุธล้ำสมัย การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ไปจนถึงการรับมือกับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่แสนซับซ้อน และแน่นอนว่าฝูงบินข้าศึกสมมุติของพวกเขาก็ต้องพัฒนาตามไปด้วย จากที่เคยจำลองยุทธวิธีของเครื่องมิกในอดีต ปัจจุบันพวกเขาต้องจำลองภัยคุกคามจากเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดของชาติคู่แข่ง อย่างจีนและรัสเซีย เพื่อให้นักบินได้เจอกับโจทย์ที่ยาก และสมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของท็อปกันไม่ใช่เรื่องของเครื่องบินรบหรือเทคโนโลยี แต่เป็นบทพิสูจน์ว่าในสมรภูมิที่ซับซ้อนที่สุด ชัยชนะไม่ได้มาจากเครื่องจักรที่เหนือกว่าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากบุคลากรที่เก่งและเชี่ยวชาญ มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และกลับไปให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนของตัวเอง และนั่นคือมรดกที่แท้จริงของโรงเรียนแห่งนี้ และนี่คือเรื่องราวของ TopGun จากส่วนเกินสู่หนึ่งในโรงเรียนนักบินรบที่ดีที่สุดในโลก